สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลและโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ 2 กรกฎาคม 2568 ยังคงเข้มข้นและน่าสนใจเหมือนเดิมครับ แม้ว่าค่ำคืนวันนี้เองเนี่ยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกจะพักนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วในเรื่องของโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยยังคงน่าสนใจและดูเดือดอย่างแน่นอน คอฟุตบอลไม่ควรพลาดครับ และแน่นอนว่าเจอกันแล้วตรงนี้นะครับหน้าคลิปนี้ครับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์มีมาฝากกันเหมือนเดิม แต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคอฟุตบอลท่านใดครับยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่อง แค่หน้าคลิปนะครับอยากรับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใครมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิป ก็ตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับ ทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์อ่ะโอเคครับ ไม่ต้องเสียเวลาฝากไว้สั้นๆแค่นี้ครับ เราไปลุยกันที่คู่แรกในศึกฟุตบอลฟินแลนด์นะครับเจ้าถิ่นครับอย่างด้านของอินเตอร์ตูคูเนี่ยวันนี้ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมารินฮาม คู่นี้ครับก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยแนวต้านชัดเจนครับเป็นเจ้าถิ่น อย่างอินเตอร์ตูคูถูกมองว่าดีกว่าสำหรับเงื่อนไขนี้บังคับชนะด้วยผลต่างประตูอย่างน้อย2เมล็ดเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับค่ำคืนวันนี้ดีกว่าในทุกมุม แนะนำให้มองไปที่อินเตอร์ตูคูได้เลยครับอินเตอร์ตูคูครับผลงานโดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากนับแค่ช่วง5เกมหลังสุดที่ผ่านมา พวกเขาหลุดเสมอไป2เกม และเก็บชัยชนะได้ถึง3เกมจาก5เกมหลังสุด ประกอบกับวันนี้เองยังคงได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยสวนทางกับทีมเยือนอย่างมารินฮามครับอยู่ในช่วงที่เมาหมัด5เกมหลังสุดจากทุกรายการเก็บชัยชนะได้เพียง1เสมอ1หลุดแพ้ไปถึง3เกม ช่วงนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเองผลงานที่ drop ด้วยนะครับแล้วก็แนวรับเองเสียประตูค่อนข้างเยอะเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปพ่ายกับทางด้านของใจนาโจ NJK เนี่ยมาถึง4-1นะครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับด้วยความแข็งแกร่งนะครับด้วยคุณภาพของตัวนักเตะที่ดีกว่า และความได้เปรียบที่เล่นในบ้าน วันนี้ครับอินเตอร์ตูคูจะชนะขาดด้วยผลตามประตู2เมล็ดได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่2ครับเราลุยกันต่อที่ศึกฟุตบอลฟินแลนด์ครับเจ้าถิ่นอย่างอินเวสเทมเปเร่ครับวันนี้เปิดถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของ KTP คอสกาสำหรับคู่นี้ชัดเจนครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเป็นอินเวสครับวันนี้ถูกมองว่าเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับบังคับชนะเท่านั้นและต้องชนะให้ขาด2เมล็ดยก3เมล็ดกินครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของนัดแนะนำให้มองไปที่อินเวสได้เลยครับอย่างน้อยที่สุด2ประตูกับชัยชนะเป็นของพวกเขาอย่างแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่3เพื่อกินกันก็พอนะครับอินเวสเองผลงานโดยรวมจากช่วง5เกมหลังสุดที่ผ่านมาดูดีกว่าชัดเจนครับพวกเขาเก็บชัยไปได้ถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดประกอบกับสถิติในบ้านที่แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับส่วนทีมเยือนครับอย่างด้านของ KTP คอตต้าผลงานแย่มากครับ5เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียง1หลุดแพ้ไปถึง3เกมเสมอ1จาก5เกมหลังสุดและบทเกมเยือนเองก็มีปัญหามาโดยตลอดในบทเกมเยือนครับนี่5เกมติดๆแล้วที่พวกเขาแพ้ติดต่อกันมาถึง5เกมรวดแนวรับเสียประตูค่อนข้างเยอะวันนี้บุกมาเจอกับอินเวสนะครับที่ต้องบอกว่าแนวรุกตอนนี้สามารถสร้างสรรค์เกมรุกและผลิตสกอร์ได้อย่างเฉียบคมครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้2เมล็ดมีแน่นอนไปลุ้นเมล็ดที่3ก็พอครับมองไปที่อินเวสได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับ เรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลฟินแลนด์ครับ เจ้าถิ่นอย่าง VPS วาซ่าวันนี้เปิดถิ่นฐานครับต้อนรับการมาเยือนของฮาก้าคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเป็นเจ้าถิ่นอย่างวาซ่าถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้เอาง่ายๆ บังคับชนะนันเจนี่เท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับค่ำคืนวันนี้ ในมุมมองส่วนตัวของนัดนั้นแนะนำครับวัดใจ 2 มุมมอง 2 หน้า มองทีมเยือนอย่างฮาก้าครับมีโอกาสที่จะบุกมาและจบเจ้าแบ่งแต้มกันออกไปครับเจ้าถิ่นอย่าง VPS วาซ่าครับผลงานโดยรวมให้เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 เช่นเดียวกันกับทีมเยือนอย่างฮาก้าพวกเขาเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 และก็แพ้ 2 มาเช่นเดียวกันนะครับวันนี้แม้ฮาก้าเองจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ด้วยคุณภาพโดยรวมนะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกันสุดๆจริงๆเพราะฉะนั้นครับนั้นมองว่าแนวต้านแบบนี้ภาพรวมแบบนี้โอกาสครับที่ทั้งสองทีมจะแบ่งแต้มกันออกไปในค่ำคืนนี้จึงเป็นไปได้สูงมากที่สุดเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับวัดใจ2มุมมอง2หน้ามองทีมเยือนอย่างฮาก้าได้เลยครับ3ทีมค่ำคืนวันนี้ครับชอบตามมาได้เลยหรือว่าถ้าใครเนี่ยชอบทั้งหมดจะจับมัดรวมเป็นชุดอัลบั้มก็ได้แต่นี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับใครที่อยากได้ตัวที่มั่นใจที่สุดตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยนะครับและที่สำคัญสปอนเซอร์ของนัดมั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ